สวัสดีครับชาวฮีโร่รีไซเคิลทุกท่านครับ จากคลิปที่แล้วนะครับมีคนถามว่าถ้าเกิดทดสอบแล้วได้เป็นสีเขียวๆออกน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยเป็นเกรดอะไร จริงๆแล้วไม่ใช่เกรดอะไรครับจริงๆแล้วเพราะว่าเราต่อผิดขั้วนะครับอย่างเช่นอันนี้ผมต่อขั้วลบเอาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เอาขั้วบวกจี้แทนนะครับ นะครับพอจี้เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นสีเหมือนกันเลยนะครับแต่สีมันจะไม่ใช่สีเหลืองกับสีแดงเนาะแต่กลายเป็นสีออกเขียวๆดำๆแล้วก็มันจะเกิดรอยไหม้ช็อตๆนิดนึงนะครับ รอสักครู่นะครับมันจะไม่ไหม้ไงครับแล้วก็ออกเป็นสี เขียวๆน้ำเงินน้ำเงินนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยแปลว่าต่อผิดขั้วนะครับเราจะทดสอบไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเกรดอะไรก็จะขึ้นอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนขั้วนะครับเห็นไหมอันนี้คือผิดขั้วนะครับ เราเปลี่ยนขั้วครับ พอเปลี่ยนขั้วแล้วปุ๊บมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมทดสอบได้เหมือนเดิมนะครับ มันจะขึ้นแค่2สีเท่านั้นนะครับก็คือไม่สี เหลืองก็สีแดงอย่างนี้สีเหลืองถูกต้องนะครับแปลว่าเป็นสแตนเลสแท้เนาะ